ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง 16 มิถุนายน โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟัง ดับใต้2ก็คือดับล่าง ดับล่างสุดที่2แบ่งปันดับ2ตัวเดียวนะ ท่านผู้ชมอดีตที่แล้วดับ5ดับ6ดับ3ผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ2ตัวเดียวท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้พายบรรเลงเลข3ตัว8ชุด หลักร้อย10หน่วยสุด3ตัวตรองเนาะ ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับผม ก็แบ่งปัน573 574 583 584 673 674 683 684ก็แบ่งปัน8ชุดนะแบ่งปัน8ชุดให้พิจารณา อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ แบ่งปันแนวทาง แบ่งปันแนวทางชุด3ตัว แบ่งปัน ชุด3ตัว3สูตรนะสูตรที่1 3 6และก็6กับ7จับชุด3 5 6 3 5 7 4 5 6 4 5 7ท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณแนวทางที่แบ่งปัน อดีตก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยสมพร แบ่งปันแนวทางจับคู่2ตัว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้ว1 3 1 5 0 3 0 5 1 3 1 5 0 3 0 5แบ่งปัน4ชุดให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง2ตัว2ตัว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน 2788 0990 5225เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน03 04 1314 03 04 1314แบ่งปัน4ชุด แบ่งปัน4ชุดให้พิจารณาเป็นแนวทาง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยแนวทางปราบ สูตรใหม่นะท่านนี้ก็ อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านตรองนะ ผ่านตรอง แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันอีกแล้วแบ่งปัน 3 4 5 3 4 7 3 4 9 4 4 5 4 4 7 4 4 9 3 6 5 3 6 7 3 6 9 4 6 5 4 6 7 4 6 9แบ่งปันรวม12คู่ ตัวที่แบ่งปัน12ชุดนะไม่ใช่คู่นะ เป็นชุด3ตัว เน้นตรองนะ หลักร้อย3 4หลัก10 4 6หลักหน่วย5 7 9ต่อไปครับผมใบนี้วิ่งบนตัวเดียวสั่น ก็แบ่งปันวิ่ง4ตัวเดียวนะ วิ่ง4ตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่าน เดี๋ยวตอนใหม่นี้ก็แบ่งปัน4ตัวเดียวเนาะ ก็ขอบคุณอย่างมากครับผม ต่อไปครับผมใบนี้2ตัวล่าง ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง2ตัวล่าง ก็อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างนะ ในท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน5 6 7 9กับ4 3 2 1จับคู่5 4 5 3 5 2 5 1 6 4 6 3 6 2 6 1 7 4 7 3 7 2 7 1 9 4 9 3 9 2 9 1ท่านผู้ชม ขอบคุณจริงๆข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไป ครับผมใบนี้ประกอบ แบ่งปันแนวทางวิ่ง 3 กับ 4 แบ่งปันชุด 3 3 7 5 3 8 3 4 5 7 4 9 3 3 3 7 3 5 3 8 4 3 4 5 4 7 4 9 ประกอบนะ ประกอบเจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางเด่นบน แบบ2ตัว90ผ่าน32ผ่าน แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน0550แบ่งปัน0550นะ ก็แบ่งปัน2ตัวให้พิจารณา ขอบคุณจริงๆข้อมูลต่อไปครับผมใบนี้ ท่านนี้ก็แบ่งปันแนวทางหลักร้อยชน บางครั้งก็ไหลตัวบางครั้งก็น้อยตัว ซึ่งอดีตก็ผ่านนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน560 560นะท่านผู้ชมนะ ก็แบ่งปัน3ตัวให้พิจารณา560ต่อไปครับผมใบนี้ครับ แบ่งปันแนวทางดับคู่บนล่าง ดับคู่บน5 2 4 1 3 0 2 9 1 8 0 7 9 6 8 5 7 4 6 3ดับคู่ล่าง2 0 3 4 6 6 0 7 8 4 6 1 2 5 0 2 8 9 9 2คู่ดับบนล่างท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยหนุ่มนะหนุ่ม แบ่งปันแนวทาง6ตัวเดียวจับคู่6 1 6 2 1 2และก็2 6 1 6 1 6 2 1 2 2 6 1หนุ่มนะหนุ่มเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางดับล่าง แบ่งปันดับ8ตัวเดียว ท่านขี่ท่านแก้ ท่านขี่ท่านแก้เจ้าของแนวทางที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้ทะเลใจ แบ่งปันคู่2129 1959 0902 359 329 324 219 ทะเลใจเจ้าของแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปครับผมใบนี้วิ่งล่าง ตัวเดียว แนวทางอดีตผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน8ตัวเดียว หลัก10หลักหน่วย ใบนี้ครับผม มอนฮีโร่สมมอนฮีโร่แบ่งปันแนวทางดับ110หน่วย อดีตที่ผ่านมาก็สรุปแล้วผ่านนะ แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันดับ7ตัวเดียวนะดับ7ตัวเดียวนะ ดับ7ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้หนุ่มสุพรรณ ก็แบ่งปันแนวทางที่ผ่านมาก็ผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับผม แบ่งปัน61 62 63 71 72 73แล้วก็ชุด073 073ชุดเดียว ก็ขอบคุณมากครับผมข้อมูลแนวทางที่แบ่งปัน ถ้าผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม